เราได้ยินแบรนด์นี้มานานผลิตภัณฑ์ตัวนี้มานานเหมือนคู่ครัวไทยมานาน น้ำตาลปึกกับน้ำตาลปี๊บแตกต่างกันไหมคะ
ไม่แตกต่างกันไม่แตกต่างกันค่ะเรามาจากวัตถุดิบแบบเดียวกันคือน้ำตาลมะพร้าวค่ะ
เมื่อกี้พี่นกบอกว่าอะไรนะดอกมะพร้าวเขาเรียกว่าดอกอะไรนะคะ
จั่นเขาเรียกจั่นมะพร้าวค่ะ
เจเซอยากรู้ว่าดูผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยมันมีหลากหลายมากเลย มีทั้งแบบอันนี้สีก็ต่างกันต่างกันยังไงคะเนี่ย
ต่างกันที่วัตถุดิบที่มาค่ะอันนี้ทำมาจากน้ำตาลทรายที่ผ่านกระบวนการที่มันขาวโดยใช้เขาเรียกว่า carbon filter ค่ะคำว่าฟอกสีเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะคะ
ความหวานต่างกัน
ใช่
แล้วก็กลิ่นอโรมาก็ต่างกัน นั่นขอชิมก่อนเลย
ได้ค่ะ
โอ้เข้าใจแล้วหวานเชียงเชียงหวานเย็นๆคืออะไร กินแล้วมันรู้สึกว่าค่ะซิเซียจาก Swana Channel นะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในงานไทเฟกนะคะ ปี 2024 นะคะ ตอนนี้เราอยู่หน้าบูธบ้านตาลปึกนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ค่ะ เราได้ยินแบรนด์นี้มานานผลิตภัณฑ์ตัวนี้มานานเหมือนคู่ครัวไทยมานาน เราแบบอยากสัมภาษณ์มากว่าบ้านตาลปึกเนี่ยคือน้ำตาลอะไรและอะไรทำให้อยู่ถึงทุกวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคสวัสดีค่ะค่ะ
แนะนำตัวเองนิดหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะนภาพรเจริญพักนะคะเป็นผู้บริหารเจนรุ่น2ค่ะของบ้านตาลปึกหรือตอนนี้เราเปิดในนามบริษัท NR น้ำตาลมะพร้าวค่ะ
ค่ะพี่ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อนกค่ะ
พี่นกค่ะ พี่นกคำถามแรกคือ
ค่ะ
น้ำตาลปึกกับน้ำตาลปี๊บแตกต่างกันไหมคะ
ไม่แตกต่างกันไม่แตกต่างกันค่ะเรามาจากวัตถุดิบแบบเดียวกันคือน้ำตาลมะพร้าวค่ะถ้าบรรจุปี๊บเราเรียกน้ำตาลปี๊บถ้าบรรจุเป็นห่อๆเราเรียกน้ำตาลปึกค่ะ
ค่ะ แล้วน้ำตาลปึกเนี่ยทำมาจากอะไรคะเนี่ย
ทำมาจากน้ำหวานของดอกมะพร้าวค่ะเราเอาดอกอ่อนของเราเก็บสะสมน้ำหวานจากดอกอ่อนของมะพร้าวนะคะแล้วเรามาเคี่ยวแห้งเป็นกรรมวิธีในการถนอมอาหารค่ะของแบบของไทยแบบโบราณเลยค่ะ
ก็คือทำมาจากดอกมะพร้าว เมื่อกี้พี่นกบอกว่าอะไรนะดอกมะพร้าวเขาเรียกว่าดอกอะไรนะคะ
จั่นเขาเรียกจั่นมะพร้าวค่ะ
อ๋อเขาเรียกว่าจั่นมะพร้าวใช่
ใช่ค่ะ
แหล่งที่มานี่ค่ะมาจากที่ไหนคะเนี่ย
สมุทรสาครค่ะแต่ว่าของเรามาตั้งโรงงานที่อยู่นนทบุรีเพื่อเราได้ตอบโจทย์ลูกค้าได้ง่ายขึ้นและก็รวดเร็วทันเวลาค่ะ
เป็นเขาเรียกว่าวัตถุดิบจากชุมชนโดยตรง
ใช่ค่ะเราก็ให้ความรู้เกษตรกรในการที่ ต้องเก็บผลิตภัณฑ์ยังไงให้สินค้ามาถึงมือเราแบบมีคุณภาพค่ะ
โอเคก็ แล้วกระบวนการผลิตอะคะพี่
กระบวนการผลิตของเราเนี่ยเราเอาวัตถุดิบจากทางชุมชนมานะคะแล้วเรามา reprocess ใหม่เพื่อทำให้คุณภาพสินค้าเนี่ยมีความเป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งหมดค่ะเรื่องสีเรื่องรสชาติค่ะ
ก็คือพูดง่ายๆว่าเรารับซื้อมาจากเกษตรกร พอเรารับซื้อเสร็จปุ๊บเอามาเข้าโรงงานเจเซอยากรู้ว่าดูผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยมันมีหลากหลายมากเลย มีทั้งแบบเขาเรียกอะไรนะ อันนี้แบบใส่เป็นซองกับอันนี้เป็นก้อนแล้วก็มีเป็น
เป็นไซรัป
ไซรัปแตกต่างกันยังไงคะในกระบวนการผลิต
อ๋อแตกต่างกันค่ะโดยเริ่มต้นนะคะเราจะได้เป็นวัตถุดิบมานะคะแล้วเราก็ทำการเคี่ยวพอเคี่ยวถึงจุดหนึ่งนะคะเราจะได้เป็นไซรัปก่อน
ค่ะ อ่า
ได้เป็นไซรัปโดยการที่พอเคี่ยวเป็นไซรัปเนี่ยข้อดีคือมันจะเหนียว จะเหนียวนิดนึงนะคะก็คือลูกค้าไม่ต้องเติมเยอะไม่ต้องแบกทีเป็นเบ้าใหญ่ๆก็คือเติมแค่นี้นิดหน่อยตามสูตรนะคะคุณก็จะได้รสชาติความหอมของที่เป็นไซรัปมาของจากน้ำตาลมะพร้าวนะคะซึ่งจะไม่เหมือนกับ
ค่ะ
ความหวานจากไซรัปตัวอื่น ค่ะ
ก็คือรสชาติได้ความหอมแล้วแบบนี้ล่ะคะ
ถ้าแบบนี้เป็นกรรมวิธีแบบหนึ่งที่เราเคี่ยวแห้งพอเคี่ยวแห้งปุ๊บเนี่ยมันจะสะดวกในการนำไปใช้ในที่ต่างๆแล้วความสะดวกในการเรื่องรสชาติที่เข้มข้นนัวมากขึ้นกว่าไซรัปอีกค่ะ
ก็พูดง่ายๆเดี๋ยวขออนุญาตนะคะพูดง่ายๆก็คือ2ตัวเนี้ย ความหวานต่างกัน
ใช่
แล้วก็กลิ่นอโรมาก็ต่างกันตัวนี้เนื่องจากเขาเคี่ยวไม่เยอะ
ใช่ค่ะ ใช่
เราก็จะได้กลิ่นอโรมาที่มากกว่า
ถูกต้องค่ะ
หอมมากกว่าก็คือเหมาะเอาไปทำพวกเครื่องดื่ม
เครื่องดื่มสมูทตี้หรือว่าเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด
สมูทตี้ น้ำจิ้มซีฟู้ดส่วนตัวเนี้ยด้วยการกระบวนการผลิตของเขาคือเขาเคี่ยวมากกว่าคือกลิ่น
รสชาติ จะเข้มข้นมากขึ้นแต่กลิ่นอาจจะน้อยลงนิดนึง
รสชาติก็คือเข้มข้นมากขึ้นกลิ่นน้อยลงส่วนใหญ่เอาไปทำอาหารประเภท
ส้มตำยำน้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มผลไม้ค่ะ
อาหารที่ต้องการความนัวความหนืดอันเนี้ยเหมาะสมเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ถามนิดนึง นอกจากน้ำตาลสองอันนี้แล้วเมื่อกี้เราเดินเข้าไปข้างในเนาะเราไม่เห็นมีเขาเรียกอะไรนะมีอี
มี product นึง
กหลาย product เดินตามเข้ามาเลยค่ะ อ๋อนี่ไงมีแล้วมีอันนี้สอง product นี่คืออะไรคะเนี่ย
อันนี้คือน้ำตาลกรวดค่ะผลิตมาจากน้ำตาลอ้อยนะคะ
เหมือนกันไหมคะเนี่ย
ไม่เหมือนค่ะได้รสชาติคนละแบบเลยค่ะ
ไม่เหมือน นอกจากหน้าตาไม่เหมือนกันและรสชาติก็ยังไม่เหมือนกันอันนี้สีก็ต่างกันต่างกันยังไงคะเนี่ย
ต่างกันที่วัตถุดิบที่มาค่ะอันนี้ทำมาจากน้ำตาลทรายที่ผ่านกระบวนการที่มันขาวโดยใช้เขาเรียกว่า carbon filter ค่ะคำว่าฟอกสีเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะคะ
อ๋อใช่เมื่อก่อนที่เรากินน้ำตาลสีขาวเนาะเราจะเรียกว่าน้ำตาลฟอกสีสมัยนี้ไม่มีละเขาเรียกอีกรอบหนึ่งเขาเรียกว่าอะไร
carbon filter ค่ะก็เอาน้ำเชื่อมมาผ่านกระบวนการที่ทำให้มันขาวขึ้นเหมือนเรากรองน้ำไงคะ
ค่ะโอเคเยี่ยมเลยร้านนี้นะคะ
อันนี้วัตถุดิบมาจากน้ำตาลทรายแดงธรรมชาติค่ะ
น้ำตาลทรายแดงธรรมชาติแล้วรสชาติเงี้ยสองอันนี้รสชาติต่างกันไหมคะ
ค่ะ ต่างกันค่ะอันนี้จะลักษณะหวานหอมเหมาะทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือ
อันนี้คือหวานหอมน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือ
ส่วนอันนี้จะทำพวกเครื่องดื่ม
ค่ะ
เครื่องดื่มอย่างพวกน้ำสมุนไพรเก๊กฮวยลำไยอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ได้
อันนี้คือเอาไปทำพวกรังนกได้ไหม
เหมาะมาก
อันนี้คือเหมาะมากกว่าน้ำซุปเวลาใส่น้ำซุปคือเวลาคือเราต้มก๋วยเตี๋ยวเนาะหรือทำน้ำซุปเนี่ยเขาบอกว่าให้ใส่น้ำตาลกรวดเพราะว่ามัน
มันจะให้รสชาติที่เขาเรียกว่าหวานเชงเชง
หวานเชงเชงคือหวานแบบเย็นๆปะ
ใช่ค่ะใช่ถูกต้องแล้วค่ะ
อ๋อในเมื่อผลิตภัณฑ์4ตัวเนี่ยต่างกันคือความหวานก็มีลักษณะความหวานที่แตกต่างกันคือแล้วแต่เราเอาไปใช้
ถูกต้องค่ะ
ซิเซียแอบเห็นข้างหลังนิดนึงเรามีเขาเรียกการันตีแบรนด์ด้วยความที่แบรนด์นี้มีมากว่า70กว่าปีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
อันนี้เห็นมีการันตีอะไรบ้างคะเนี่ย
ค่ะเรามีผ่านฮาลาลนะคะสินค้าของเราขายถึงยะลากับปัตตานีแล้วก็ส่งออกไปที่ดูไบด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วเราก็มีขบวนการผลิตซึ่งเราได้ FSSC จากหน่วยงานที่รับรองคือ Intertek ค่ะแล้วเราก็ได้ GHP ด้วยค่ะซึ่ง
ค่ะ
confirm ว่า กระบวนการผลิตของเราสะอาดได้รับถูกสุขอนามัยค่ะในการนำไปใช้งานอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ถึงเวลาที่เราอยากจะชิม อยากจะชิมทั้งหมดเลย หวานเชงเชงอยากรู้มากเลยหวานเชงเชงเป็นยังไง มีไหมคะ
ได้ค่ะเชิญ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 นั่งเลย
ได้ค่ะ โอเค อันไหนเอ่ย
อันนี้คือหวานเชงเชงนะคะอันนี้นี่คือน้ำตาลกรวดค่ะ
อันนี้คือนะน้ำตาลกรวดอันนี้นะคือหวานเชงเชง
ค่ะนี่นะคะเป็นน้ำตาลกรวดไซส์เล็กโรงงานของเราเนี่ยมีน้ำตาลกรวดซึ่งสามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้ว่า ลูกค้าต้องการน้ำตาลกรวดก้อนใหญ่ก้อนเล็กเราสามารถตอบโจทย์ความต้องการลูกค้าได้หลากหลายเลยค่ะ
งั้นขอชิมนิดนึงนะคะหวานเชงเชง
ได้ค่ะ
อันนี้จะมีความหอมไหมคะ
มันจะน้ำตาลทุกอย่างเราไม่ได้ปรุงแต่งสีกลิ่นเพราะฉะนั้นดมเฉยๆไม่ได้กลิ่นค่ะต้องชิมมันจะเป็นอโรมาหลังจากเราชิมขึ้นไป
ก็คือเข้าปากปุ๊บเราถึงจะได้กลิ่นอโรมาเริ่มจากตรงนั้นนั่นขอชิมก่อนเลย
ได้ค่ะ
โอ้เข้าใจแล้วหวานเชงเชงหวานเย็นๆคืออะไร กินแล้วมันรู้สึกว่าชุ่มฉ่ำ
ใช่ค่ะ
ชุ่มในปาก
ใช่กินแล้วมันจะรู้สึกเย็นเข้าไปลึกๆสบายๆไม่ได้เหมือนใส่เมนทอลแต่มันจะเย็นคนละแบบ
อ๋อ ใช่ ใช่ใช่ใช่มันมีรู้สึกชุ่มอยู่ในปากโอเคเขาเรียกว่าอะไรน้ำตาลแต่ละประเภทเนี่ยมันก็มีค่าความบริกเนาะก็เรียกว่าบริกของน้ำตาล
ใช่ค่ะ สีความหวานต่างกัน
บริกความหวานต่างกันโอเคแล้วคราวนี้คืออะไรคะตัวนี้
ใช่ คือน้ำตาลมะพร้าวค่ะ
อันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าวเนาะก็คือน้ำตาลปึกเนี่ยแหละ
ใช่ค่ะ
นี่คำว่าปึกนี่นานมากเลยนะนี่เพิ่ง
ใช่
<laughs> รู้สึกว่าเดินมาแล้วนะ <laughs> เพิ่งจะรู้โอเคอันนี้ชิมอันนี้นิดนึง
นี่เพิ่งจะรู้ใช่ไหม ได้ค่ะ
อันนี้คือหวานแบบนัวนัว
ใช่ค่ะ
หวานแบบนัวนัวในปาก
ใช่ texture ของบ้านตาลปึกข้อดีอย่างหนึ่งนะคะเป็นจุดเด่นคือเนื้อละเอียดเนียนแล้วเวลาพอกินไปเนี่ยพอชิมไปปุ๊บมันจะละลายไปเลยไม่เหลือเป็นคราบหรือเป็นกากๆในปาก
อ๋อใช่ ค่ะแล้ว คำถามทั่วไปเลย normal เลยคือเราจะรู้ได้ไงว่าน้ำตาลที่เราซื้ออยู่อ่ะเป็นของแท้หรือไม่แท้ผสมน้ำตาลไหม
ก็ต้องชิมค่ะชิมแล้วรสชาติมันจะบอกคุณเองว่า ใช้น้ำตาลแท้หรือเปล่า
อย่างสมมติว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ชิมสังเกตได้ด้วยตามีอะไรจุดสังเกตบ้างคะ
โอเค สีน้ำตาลนะคะสีน้ำตาลที่ดีจริงๆอ่ะจะเป็นสีเป็นแบบสีเหมือนผิวเราอะค่ะผิวคนเอเชียปกตินั่นหมายถึงว่าเราไม่ได้แต่งสี
ค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นจุดสังเกตที่สำคัญ
อ๋อ สุดท้ายแล้วอยากให้บ้านตาลปึกฝากอะไรกับเขาเรียกนะ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของไทยมาจากชุมชนโดยตรงอยากจะฝากอะไรกับทางผู้ชมบ้างคะ
ค่ะก็อยากให้ผู้ซื้อนะคะเลือกสินค้าของบ้านตาลปึกค่ะของเราสนับสนุนชุมชนด้วยทั้งชุมชนท้องถิ่นที่เป็นต้นกำเนิดของน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็ชุมชนท้องถิ่นที่ใกล้เคียงโรงงานของเราด้วยค่ะแล้วก็ผู้ประกอบการที่เลือกสินค้าของเราเป็นวัตถุดิบด้วยนะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะก็เดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวชมบูธอื่นต่อสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณบ้านตาลปึกมากๆนะคะขอบคุณพี่นกมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปเที่ยวที่อื่นต่อค่ะ